Are you ready? มาครับทุกคนยดีๆต้อนรับเข้าสู่ playback นะฮะตัวนี้ก็เป็นช่วงของ Road to Wrestlemania นะฮะเราก็เลยจะหยิบเอาแมต c h ต่างๆที่เคยเกิดขึ้นใน Wrestlemania นะฮะมาเล่นกันในช่วงนี้นะเออครั้งนี้ย้อนกลับไปใน Wrestlemania ครั้งที่15ครับ <big> การเจอกันระหว่าง Triple H ประทะกับ Kane นะฮะ โดยเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยผลแพ้ชนะก็คือเคนชนะฟาวทูเบอเอชนะครับโดยการหักหลังของไชน่าฮะเดิมทีนี่ไชน่าจะมาอยู่จะมายืนอยู่ฝั่งกับเคนนะฮะแล้วก็หักหลังเข้าข้างทูเบเอชไปแต่ว่าวันนี้ไหนๆก็ไหนๆนแล้วครับเราก็เลยเอาไชาน่ามาอยู่กับทูเบเอชตะ้เลยฮะโดยเรารับหน้าที่เป็นทูเปอรเอชนะฮะ มาเราเบรกเอากันก่อนเลยครับหวังว่าจะชนะได้นะครับในครั้งนี้มาแมตต์ต่อไปอยากให้เล่นคู่ไหนในเรซอเมเนียครั้งไหนก็สามารถลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะฮะวันนี้จะเปลี่ยนแปลงผลการล่้ำกันหน่อยฮะโอเค feet, เดินมาเดินมา,นมาหันมาเจอโคลสไรดินี่เราเป็นตัวโกงเราต้องเปิดก่อนครับ ลาคอเคนขึ้นมาฮะอืมย้อนไปไกลหน่อยรอบนี้อุย้ยโดนเตะอีกโดนจับบิดครับอุ้ยเน็กเบเกอร์อืมกระคืบครับเตะซ้ำใจยเย็นพี่พิ้งขาไม่โดนลาคอขึ้นมาฮะจับเสียบเข้าล็อกสูเพ oh <my> ล็กกับพื้น มีเบาะก,ก็ไม่รอดพี่มากลับขึ้นบนเวทีครับเคนมาอ้าวชัยหน้าหายไปไหนแล้วเฮ้ยชัยหน้าไปยืยยนอยู่ตรงไหนกรรมการพึ่งสั่นละครั้งครับลบเวี่ยงเคนอาจเทอนเบอเกิลเจอกับพี่ลูกเขยหน่อยตกครับเฮ้ยฝั่งนี้แม่ยืนหันหลังให้กันซะตกเคนครับเคนสวนเราก็สวนได้ เชนยังไม่วืดน,นะฮะอืมวนครับเ็นก็ตบอกเลยบอกตบมาตรงนี้ได้เลยครับพี่อืมมาปิดท่าเอาไม่ถึงเจอสวนอีกโอ้ยได้ได้เสมอโคคล e l ล n ขึ้นเชือกกะโดดทิ้งเข่าแก่นวมฮะวันนี้การสุกติดต้องมาจะไม่มีการดีคิวเกิดขึ้น ยืดนะฮะยืดหน่อยนี่มาในร่างฮันเตอร์เฮิร์สนะครับอื้มโคลไตัดกลับมาครับเอาเจอผักไปเอาเคนมีเกาะครับลืมสังเกตโอ้ยโดนโคลสไออีกพลิกครับพลิกแล้วก็ตีเข่าเคนบอกรู้จักปีศาสตร์หรือเปล่าไอ้น้องอืมก็แทกครับทำอะไรต่อ รีเวิร์สได้ลาคอเคนขึ้นมาฮะไปนวมที่แกเอา้าลืมไปยังทำลายเกาะไม่ได้เลยนี่อืมต้องจาะเกาะไปเรื่อยๆครับเฮ้ยเคนบอกอะไรของมึงไม่ขอโทษทีพี่อจับไม่ได้เอา้าเผลอจับอีกแล้วโครซไลไม่โดนฮะโอ้โหเผลอจับตลอดเจอโครซไลจนได้แม่มารีเวอร์ส์ได้เสมอ ลาคอเคนขึ้นมาเจ๋งอะพี่ที่เป็นเอา้าเฮ้ยแม่ต่อยไม่โดนอีกโดนจับแบกครับแบกแล้วก็โอ้โหสแลมลงไปเอา้าทิ้งขาซ้ำาน่ครับเฮ้ยใจเย็นนะพี่พีปีศาสตร์ไม่ได้ฮะถีบเจาะเกาะเคนต่อครับอา้าต่อยฮะเจาะไปเรื่อยๆเจาะเจาะเอา้าเจอบล็อกครับอืตุยท้อง เคนทําไรจับโยกขึ้นสไปย์บาสเตอร์โอ้โหเคนแกร่งกว่าที่คิดครับนึกว่าจะง่ายไม่ง่ายซะแล้วโดนเตะแล้วก็จะดีดทีไม่ยอมฮะโคลสไลน์ทอมครับต่อยนอนอย่างนี้แหละเหยื่อชั้นดีฮะอืมการทืบเรียบร้อยครับเคนไม่มีเกาะแล้วมาจับเอาหน้ากระแทกกะเขา่าแล้วก็เอ้าจะเพชดีกรีไม่ทันครับเคนล้มก่อน เฮ้ยพี่ไม่รู้คิวเลยผมจะใส่เพดิกรีเรียบร้อยครับมาฟิกกดได้ไหมยังครับแม่เห็นยังอึดน,นะแน่นอนแล้วฮะตอนนี้ตัวเหลืองเท่ากันอืมตกครับแล้วก็โคลสไลไปแกะนวมอีกทีนึงเมื่อกี้ยังไม่ได้ใช้เลยมั้งกรรมการรีบใส่แล้วเกินเอากรรมการเฮ้ย ทำไมกรรมก,การภาคนี้ใส่นวมโคตรไวเออมึงใส่ฝั่งนูน้นกูแกะฝั่งนี้ไม่รู้อะไรเลยเอาเจอโครสไซด์ครับหันมาโอ้โหถึงกับเจ็บป้องหูรีเวอร์ซอีกทีครับจอเบเกอร์เฮ้ยกรรมก,การเดี๋ยวพิ่งใส่ได้ไหมนวมอ่ะอพิงกระเชื่องอย่างงี้โครสไซด์ไปก่อนเราเอาเก้าอี้มาดีกว่าครับเอากรรมก,การไปใส่นวมฮะเฮ้ย กรรมการนี่คือไม่สนใจจะนับครับจะใส่นวมอย่างเดียวเออใส่ฝัง่งนู้นกูแก่ฝั่งนี้เชนขึ้นมาฮะใส่เสร็จยังไปใส่ฝัง่งนู้นอ่ะกูแก่ฝั่งนี้กรรมการไปเห็นเก้าอี้ก่อนครับนี่ <c oughs> หน้าตกซะเหลือเกิน <c oughs> จะผิดกติกาก็ไม่ได้อ่ะกรรมการไปใส่ฝั่งนู้นครับได้เลยจังหวะนี้แหละลงมาฮะลงมาเซนลงไหม เคนไม่ลงครับกรรมการก็ใส่อ้าวกรรมการใส่เสร็จพอดีนับไหมนับหรือจะไปใส่ฝั่งนู้นใส่ฝั่งนู้นดิแม่เมื่อกี้เคนอยู่ข้างล่างเวทีเสือกไม่นับครับโอ้โหโดนกระแทกหลังโดนเคนเหวเข้าเชือกทีบหน้าครับเต็มเต็มเฮ้ยใจเย็นโดนบีบครับบีบเฮ้ยซัมมิชชั่นเฉย ไม่ยอมฮะไม่ยอมไม่ยอมได้ครับแก้ได้แก้ได้อืมต่อยต่อยกระทืบซ้ำใส่ไม่นวมอ่ะฝั่งนูน้นไปเออเอาไม่ใส่ครับกูลงเวทีมาอา่ะไปใส่ดิไปใส่ไหมใส่ไหมเอา้ากรรมการเฮ้ยเอาไงแน่ถ้าใส่กูจะได้ลงกรรมการใส่ครับเอา้าใส่ไม่ใส่ล่ะ เฮ้ยกรรมการลังเลจัดเป็นบ้าอะไรวะนะ่ะเฮ้ยกรรมการข้างนี้เป็นอะไรวะึใส่ไม่มน่วงจะใส่ไม่ใส่ใส่ไม่ใส่โอ้โหมันแต่ลังเลอยู่นั่นทิเเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว,ยว,ยวลืมเลงทิเอเออลืมเลงเคนเคนแตกครับกรรมการฟื้นยังยังไม่ฟื้นใช่ไหมยังไม่ฟื้นก็ตีฟื้นไหมฟื้นครับฟื้น ไปเรากลับขึ้นมาก่อนจะใส่ไม่รวมเนี่ยมึงไม่ใส่กูแกะกูแกะเรื่อยๆอ่ะกูแกะให้ครบสี่มุมเลยมะจนกว่ามึงจะใส่อ่ะอยากใช้เก้าอี้มากกว่านี้เชนกลับขึ้นมาฮะอ่ะกรรมการไปใส่นวมอยู่ดีเอ้าไม่ไปครับเฮ้ยกรรมการเป็นไรกับนวมเป็นไรกับมุมนู้นฮะกรรมการไม่ยอมไปครับเฮ้ยมันเกิด อะไรกันขึ้นกรรมการเกิดอะไรกันขึ้นฮนะไปเราเอาเก้าอี้ดีกว่าอยู่ไหนเงี้ยเก้าอี้ไมไปเลยครับเราเอาตรงนี้ได้เก้าอี้หายไปแล้วเอาเอากรรมการฟื้นอย่างไวโอ้โหเจอเคนถีบแตกครับเฮ้ยเคนถีบหน้าเน้นๆอ่ะจะทำอะไรจะทูมสโตนใช่ไหมรีเวิร์สได้ครับอินเวเดตดีดีทีเอากรรมการเอาเก้าอี้ไปทิ้งเฉยมารอจังหวะ รอจังหวะเอากรรมการใส่ฝั่งนู้นครับแต่ฝั่งนู้นใส่ไม่ได้อืเฮ็ดดีกรีใส่หน้าก็ไ,ไม่ส่งอะไรมาให้เลยโโก็อมกี้ไม่เหมือนที่คุยกันไว้อ่กรรมการใส่ฝั่งนูน้นเอากรรมการไาแย่งไมเคิลโดไปครับเฮ้ยทีนี้ไม่ยอมให้ใช้เอาเจอเครนรวกกดฮะเฮ้ยไม่ยอมยังครับยัง กรรมการยังมีอีกสองมุมนะที่มึงไปใส่เอ้าเจอไซด์วอล์กซนแรมเฉยโอ้โหซิกเนเจอร์เ,อรเคนกดไหมเอาจกด้วยฮะยังครับยัง,ย,งยังนะเฮ้เคนรอจังหวะแล้วทูมโตนแน่ไม่ได้ฮะรีเวิร์สได้พลิกกลับเป็นอินเวเดตดีดีทีนี่ คำนับนะครับคำนับแบบฮ oh, <I> ันเตอร์เฮิร์สเฮนรี่วิ่งเข้าไปกัดแห่เคนล่วงใช้หน้าจัดการเลยอ้าใช้น่าไม่จัดการครับสามแล้วฮะเคนมาเอาเฮ้เฮ้กูเลงใครวะเนี่ยเลงเคนดิไปเวียงกลับมาจับแบ็คเบรเกอร์ไปมุมนูนนม้นฮะเราแกะนวงเอาไว้ ลากไปก่อนมุมที่กรรมการไม่ยอมใส่เอา้าเต๋อไปโกดรกรเชือกอีกเออจังหวะนี้แหละกรรมการไปใส่นวมฮะทันไหมไม่จะทันนะทันไหมฮะตีอ้อาวกรรมการหันมาพอดีเฮ้ยทำอะไรฮะกรรมการกำลังงงอยู่กับมุมนู้นครับไม่ยอมใส่สักที ติดบัคครับอือเอาหน้ากระแทกกระเข่าแล้วก็ต่อฮะต่อต่อด้วยเพชรดิกรีเสียบเข้าล็อกครับเอาจะเพชรดิกรีไม่ได้ฮะเจอเคสเรเวิร์สโคลสไลโอ้ยกรรมาการก็พยายามที่จะเดินไปตรงนั้นเดินไม่ได้ครับมันติดอะไรสักอย่างหนึ่งพี่เคนวิ่งเข้ามาปั๊มเจอศอกดิศอกเล่นงานต่อฮะจับแบ็กเบรกเกอร์ กรรมการก็พยายามจะเดินไปนะครับทนเดินไม่ได้พี่ขอโทษทีที่ผมไปแกะมุมนูน้นอ่ะเพชรดีกรีครับเรียบร้อยกรรมการมากดนี่ดีกว่าเร็วเอาเติดเชือกปะโถ่ติดเชือกเฉยกรรมการสรุปเดินไปไม่ได้สักทีครับมุมนู้นนี่น่าสงสารเหลือเกินมาเชนลุกขึ้นมาฮะลากไปเอาเจอศอกครับ เคนไม่ยอมไปเคนจับรวกกดอีกหนึ่งทีเฮ้ยกรรมการทีนี้กดไวนะไม่ยอมครับอืเอาใส่ได้หรือยังน่ะกรรมการไปใส่ได้เลยครับมุมนู้นโอ้โหกูรุ้นแทบตายพลิกครับพลิกการคืบเฮ้ยทำอะไรต่อพี่เคนก็นวดเรื่อยๆฮะเฮ้ยใจเย็นพี่พี่บิ๊กเรสแมนชิน ใจเย็นเคนค่อยๆลากลากหัวขึ้นมาฮะไม่ใช่ลากคอครับทำอะไรเสริมแรงถีบทีบหลังโอ้ยเฮ้ยเรากดรีเวิร์สไม่ทันสักตอนกระทืบท้องดีครับไม่ใช่ดิกระทืบอกเคนบอกอยากรีแมตช์อ๋อแมตช์นี้มันอุตสาห์จบอ่ะรีเวิร์สได้ครับวิ่งข้าไปโครสไลน์ไม่โดนอ้เคนจะโจ๊ะอะไรเนกเบรกเกอร์ครับนี่เมื่อกี้จะโจะโจแกลมใช่ไหม แกะนวมฝั่งนี้กรรมการมึงมาใส่เลยดวนต้องใส่ใส่ไม่ใส่ทีบหน้าซ้ำเป็นงานต่อฮะและ้วก็ทูบหลังกรรมการก็ยืนตาตาแข็งอยู่ตรงนั้นฮะ,ะเชนลอดเชือกไปกระแทกไม่ได้ครับเจอเข่าเชนกลับเข้ามาเฮ้ยเฮ้ย้จับจับเอาเจอลวกกดอีกแล้วเชนลวงกดพูดเก่งเฮ้ยไม่ได้ครับ เริ่มละเริ่มแล้วเป็นทำไรฮะล่าคอขึ้นมาเฮ้ยใจเย็นพี่ล่าคอไปครับโขกกรเทิร์นบัคเกิลอ่ะสอกรรสอกระแทกฮะสอกกระแทกเอ้าจะใส่ซิกเนเจอร์ไม่ได้บล็อกได้เหมือนกันเตะครับมาขอหน้ากระแทกกระเขานอยหันมาหันมาเอ้าไม่ได้ครับจะใส่วดีกีเคหล่นก่อนเตะครับเสียบเฮ้ยกรรมการปูกำลังจะกดแล้วมึงไปไหน่ะ เอ้ยกรรมการไปใส่นวงครับโอ้โหอะไรจังหวะนี้เฮ้ยกรรมการมีปัญหามากใช่ไหมกรรมการกรรมการมีปัญหามากใช่ไหมโคสไล์ไปครับทั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้จะโดนปรับแพ้ฟาวก็ครั้งนี้แหละมาลงมาเขนมาไหมอ้าวกูอี้กูหายไปได้หมดเขนไปยืนรออยู่ฮะ เอาโก้มาเอาเจอทีไปครับโอ้โหกำลังจะโก้มาตีโดนทำอะไรฮะโจ๊้ไหมลากไปไม่ยอมครับกรรมการก็ไปเก็บอย่างไวไม่ได้ครับแต่ว่าท่าพิเศษตอนนี้เราไม่มีสักท่าครับไปเวียงเข้าเชือกจับทุ่มก่อนอกรรมการนี่ไม่ให้ความร่วมมือเลยสักอย่างนอนก็ฟื้นไวฮะใส่นวมก็ลีลาลเหลือเกินไปขึ้นเชือกครับใช้หน้านี่ก็ไม่ช่วยอะไรเลย เจมาทำไมเนี่ยเอาจะทิ้งเขาไม่โดนครับเฮ้ยเคนใจเย็นเคนใจเย็นโจ๊ะไหมยังฮะยังไม่โชคนะเอาไปโขกกระเทินมาเกินสอกกระแทกได้ตลอดครับมาจับบิดบิดแล้วก็แบ็คแฮมเบอร์ล็อกแบ็คซูเพล็กส์ครับเอาเคนฟื้นอย่างไวฮะเอาจับเฮ้ยเคน <it> ภูมิโซนภูมิโซน พายไดเวอร์โอ้โหเรียบร้อยเลยเปยโกรไหมโกรด้วยครับติดเชือกแม่เมื่อกี้เห็นแถบแวบๆครับน่าจะไวมากแล้วน่าจะเล็กมากโกรไม่ทันแน่นอนเฮ้ยเขยนใจเย็นเอารีเวอร์ส้าครับโคสไตายถ้าไม่ตายเราอีกนิดเดียวฮะเรียบร้อยมารอจังหวะแล้วกันเขยนเราสู้กันมามากพอละถึงเวลาครับ เสียบเข้าล็อกเท็ดดิกรีมากดได้ไหมหนึ่งสองเรียบร้อยครับแม่ชนะจนได้เปรียบโดนพลิกนะเมื่อกี้นี่แหละฮะปีเพย์โรทูร์ในรัสเซียครับทริปเอชปาทะเคในรัสเซียครั้งที่1 5านะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้าชอบวีดอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร์เพื่อเป็นกำลังใจผมเ้่นกันฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะจะมาเล่นแมตช์ไหนกันอีกก็อย่าลืม รอชมรอติดตามกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ